สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาวาดภาพกลองทัดกันนะครับ กลองทัดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดนตรีไทยนะครับ เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีนะครับ วัสดุทำมาจากไม้และจากหนังสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการวาดนะครับ พวกเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็จะมาวาดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มจากการร่างภาพเป็นลักษณะของวงกลมก่อนนะครับ เนื่องจากว่ากลองทัดเนี่ยมีลักษณะเป็นวงกลมวงรีนะครับ หลังจากที่ได้วงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะร่างเป็นลักษณะของวงรีนะครับ นี้ก็จะเป็นหน้ากลองทัดนะครับ จะเป็นหน้ากลอง นี่มีลักษณะเป็นวงรีนะครับ เสริมขอบเข้าไปนะครับ ตามรูปแบบ แล้วก็จะมีด้านล่างแบบนี้นะครับ ส่วนประกอบก็หลักๆก็จะเป็นรูปร่างวงกลมและรูปร่างวงรีนะครับ นี่รูปร่างวงรีเช่นกัน มีวงรี2วงนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมจุดเล็กๆเป็นหมุดสำหรับขึ้นหนังของกลองทัดนะครับ นี่เรียบร้อยได้แล้ว ก็จะมีไม้นะครับ มีส่วนที่ตั้งกลองนะครับ ส่วนที่ตั้งกลอง แล้วก็มีด้ามเป็นด้ามไม้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เก็บรายละเอียด แล้วก็มาวาดอีกหนึ่งลูกนะครับ เริ่มจากวงกลมอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มจากวงกลมนะ เริ่มจากการวาดรูปร่างวงกลมก่อน หลังจากนั้นก็วาดรูปร่างวงรีนะครับ เป็นส่วนของหน้ากลอง ถ้าเราวาดผิดแล้วก็ลบออกนะครับ ลบได้นะ ส่วนไหนที่เราร่างแล้วมันเกิดความผิดพลาดก็ลบออกนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ วงรีอีกเช่นเคย ใส่หมุดวงกลมเข้าไป ตามด้วย ส่วนที่เป็นไม้ขั้นตั้งกลองแบบนี้นะครับ ก็จะมีฐานล่างด้วยนะครับ นี่ปึ๊บ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆโดนัทนะครับ มีการขั้นเพื่อที่จะทำให้เกิดลวดลายสีสัน ต่อไปก็เป็นไม้กลองนะครับ เริ่มต้นจากสี่เหลี่ยมแล้วก็มีด้ามเข้าไป นี่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็มาตกแต่งรายละเอียดนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการก็ลบออกนะครับ ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการก็ลบออก ก็มาเริ่มระบายสีกันเลยนะครับ ทีนี้ การระบายสีก็ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สีที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำตาลและสีเหลือง นะครับสีไข่ นะครับน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงน้ำตาลดำนะครับก็แล้วแต่ที่เราจะมีนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของสีเราก็ยึดตาม ตัวอย่างของกลองทัดนะครับตัวอย่างจากของจริงนะครับ เราก็เริ่มระบาย ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ การระบายก็เริ่มจากระบายแบบอ่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับให้เกิดความเข้ม เราต้องการให้ส่วนไหนเข้มมากเราก็ย้ำบ่อยๆนะครับส่วนไหนที่ต้องการให้อ่อนเราก็ระบายน้อยๆนะครับไม่ต้องระบายย้ำหลายรอบนะครับ ในการใช้สีนะครับ อย่างคุณครูเนี่ยครูก็ใช้สีน้ำตาลหลายสีนะครับมีทั้งน้ำตาล ดำน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนหรือน้ำตาลแดงนะครับเราก็อาจจะนำมา ระบาย ผสมระบายซ้อนกันเข้าไปได้นะครับเพื่อให้ภาพมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มาเน้นตรงไหนที่ต้องการให้เข้มแล้วก็เน้นแล้วก็ระบายย้ำๆเข้าไปบ่อยๆนะครับ ส่วนตรงไหนที่ ไม่ต้องการให้มีความเข้มเราก็เว้นไว้นะครับเว้นไว้ ก็จะมีส่วนที่อ่อนส่วนที่เข้ม ที่ระบายลักษณะแบบนี้เพื่อให้ภาพของเรามีมิติที่สวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ระบายตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับให้สวยให้เนียน ระบายให้เข้มก็จะสวย นะครับ ในส่วนของหน้ากลองนะครับก็อาจจะใช้สีเหลือง สีเนื้อ สีไข่ หรือสีครีม นะครับสีเหลืองก็จะมีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนนะครับก็ตามที่เรามีหรือตามที่เราชอบก็ได้ นะครับ นะเพราะว่าเป็นลักษณะของสีของหนังนะครับสีหนังหน้ากลองนะครับ บางทีเราก็อาจจะใช้สีน้ำตาลอ่อนก็ได้น้ำตาลออกเหลืองๆน้ำตาลสีไม้โอ๊กก็ได้นะครับ นี่ครับก็ระบายเข้าไป เริ่มสวยแล้วนะครับบริเวณหน้ากลองก็จะมีจุดสำหรับตีนะครับนี่ ใส่สีดำเข้าไปนะครับมีเว้นขาวด้วยนะครูจะเว้นขาว ส่วนบริเวณไหนที่เราต้องการให้เป็นสีขาวแล้วก็เว้นไว้เราไม่ต้องระบายก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นส่วนสีขาวไปนะครับ หน้าไม้ก็ใช้สีน้ำตาล คุณครูใช้สีน้ำตาลแดงนะครับถ้าเรามีสีน้ำตาลอันเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ระบายตามที่เรามีนะครับหรือใครจะลองทำสีอื่นๆดูบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นการความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับ การสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยก็ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ ในรูปแบบเดิมๆนะครับเราอาจจะมีการเพิ่มเติม มีการคิดสร้างสรรค์สีสันใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปกลองชิ้นที่2นะครับ ก็ระบายเหมือนเดิมครับ ระบายเหมือนเดิม ใส่สีน้ำตาลเข้มเข้าไปก่อนตามด้วยน้ำตาลแดง นะครับนี่ตามด้วยน้ำตาลแดง เน้นรายละเอียดนะสีดำเข้าไปหน่อยก็ได้นะครับเพื่อให้ มีมิตินะครับส่วนที่เข้มส่วนที่อ่อนนะครับ ระบายหน้ากลองด้วยสีเหลืองนะครับนี่ระบายเข้าไปเลย ครับ เสริมด้วยเหลืองเข้มนะครับนี่ ส่วนมากคุณครูณัฐพลชอบ ใช้สีที่ผสมกันนะครับมันจะดูสวย สีดำ ใส่บริเวณหน้ากลองแล้วก็ จุด ที่เป็นหมุดตรงนี้นะครับ เป็นหมุดสำหรับขึ้นหนังหน้ากลองทัดนะครับ นี่ครับในส่วนฐานครูจะใช้สี แดงน้ำเงินนะครับอันนี้เป็นไม้กลองนะครับด้ามไม้ก็เป็นสีน้ำตาล ไม้ตี สีดำ นะครับหรือว่าเราจะลองสีอื่นดูบ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะครับหลังจากนั้นให้เราใช้ สีดำหรือปากกาเมจิกสีดำก็ได้นะครับมาตัดเส้นมาย้ำเส้น รอยดินสอนะครับ เอามาลากเส้นตามรอยดินสอตามรอยเดิมที่ร่างไว้นะครับเพื่อให้ภาพเกิดความคมชัด นะครับให้แลดูมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ เห็นไหมภาพเราก็จะชัดขึ้นนะครับชัดเจนขึ้นกว่าเดิม นะครับ นี่ชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการเก็บรายละเอียดหลังจากระบายสีเสร็จนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการวาดภาพนะครับขั้นตอนแรกของการวาดภาพก็คือการร่างภาพนะครับก็คือการร่างรูปร่าง ส่วนขั้นตอนสุดท้ายของการวาดภาพเลยก็คือการตกแต่งนะครับนะที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับ นะเราตกแต่ง ภาพให้เกิดความสวยงามด้วยการ ใช้สีดำนะครับมาเน้นเส้นให้เกิดความละเอียดความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับเราก็ดูรายละเอียดนะครับขาดเหลือตรงไหนก็เก็บ หรือเราจะตกแต่งพื้นหลังเพิ่มก็ได้นะครับ มีพื้นล่างพื้นหลังเพิ่มก็ได้ สวยงามนะครับนักเรียนลองทำดูนะครับทำได้แค่ไหนก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นการทดลองนะครับเป็นการฝึกนะครับนักเรียน